เฉลยโจทย์หน้าเพจกันนะฮะ ข้อนี้ถือว่าท้าทายค่อนข้างมาก เฉลยเร็วๆก่อนนะฮะ ตอบเป็นค่า D dog ฮะ be given ฟังเฉลยละเอียดนะฮะ ถ้าเกิดจะตอบข้อนี้ได้ นักเรียนควรจะรู้ 2 เรื่องนี้ เรื่องแรกฮะคือเรื่อง subjunctive subjunctive เนี่ยเป็นการใช้ verb เพื่อขอร้อง หรือแสดงจุดประสงค์อะไรบางอย่าง หลายครั้งเลยจะเจอ verb กลุ่มนี้ จริงๆ มีเยอะกว่านี้นะ อันนี้คัดมาที่น่าจะเจอในข้อสอบ TOEIC นะฮะ พยายามจำไปนิดนึง ก็จะมีคำว่า advise suggest recommend 3คำแรกจะแปลว่าแนะนำใช่ไหมฮะ ask กับ request จะแปลว่าร้องขอ ask ถ้าเกิดจะเป็นเรื่องนี้จะไม่แปลว่าถามนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องนี้จะต้องแปลว่าร้องขอ ask กับ request ร้องขอ demand เรียกร้อง แล้วก็ insist ยืนกรานหรือยืนยันครูเบิร์ตขอเรียก verb กลุ่มนี้ว่าเป็น keyword แล้วกันนะ ถ้าเกิดนักเรียนเจอ keyword เหล่านี้มาพร้อม that ให้จำไว้ว่าหลัง that จะใช้เป็น verb เพียวๆฮะ เจอ keyword มาพร้อม that หลัง that เป็น verb เพียว ยกตัวอย่างเช่นบอกว่า Bert had advised that เจอคำว่า advice เป็น keyword แล้วก็มีคำว่า that ตามมา มี keyword แล้วตามด้วย that หลัง that เป็น verb เพียว Tom read the book สังเกตนะฮะ read เขาไม่ได้เติม s ถึงแม้ Tom มาคนเดียวก็ตามฮะ ดังนั้นเจอ keyword มาพร้อม that หลัง that เป็น verb เพียว เขาเรียกว่าเป็นเรื่อง subjunctive นะฮะ บอกเหตุผลนิดนึงนะฮะ ที่ read เป็น verb เพียวได้เนี่ย เพราะจริงๆแล้วหน้า read เนี่ยมันมี should ที่แปลว่าควรจะอยู่ แต่เขาละไป ปกติ should จะตามด้วย verb เพียวๆ หรือ verb ที่ไม่ผันเลยนะฮะ พอละ should ไปแล้ว verb ก็ยังเพียวเหมือนเดิมนั่นแหละ ปล่อยทิ้งไว้นะฮะ เพียงแต่ไม่ต้องเขียน should มาให้ ออกข้อสอบ TOEIC ไม่บ่อยนะฮะ แต่เคยเจอบ้าง พยายามจำเป็นความรู้เสริมไว้แล้วกัน อันนี้ครูเบิร์ตยกตัวอย่างแบบ active นะ แต่ถ้าเกิดเป็น passive ล่ะ จะเป็นยังไง passive voice ก็คือประโยคที่ประธานถูกกระทำ จะมีโครงสร้างเป็น verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 นะ ให้จำไว้ว่าตรง verb to be ก็ไม่ต้องผันเลย จะได้แบบนี้ฮะ he asked that เจอ keyword คือ ask ตามด้วย that the door be locked at night ปกติหลัง door น่าจะต้องเป็น is หรือ was ถูกไหมแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่อง subjunctive ดังนั้นใช้เป็น verb to be ไปเลย เพราะข้างหน้า be เนี่ยจริงๆมี should แต่เขาละไปนะฮะ ก็คือเขาเนี่ยขอร้องว่าประตูเนี่ยควรจะถูกล็อกตอนกลางคืนนะ ถ้าไม่ล็อกเนี่ยเดี๋ยวอันตรายแย่เลย ลักษณะนั้นนะฮะ keyword มาพร้อม that หลัง that เป็น verb เพียว อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ต้องทราบคือ subjunctive เรื่องที่2ฮะก็คือคำว่า give ที่แปลว่าให้ เอาง่ายจะตายครูเบิร์ต ถ้าเกิดเขียนเป็น passive จะกลายเป็น be given ถูกไหมถูกให้ก็คือได้อะไรได้รับ ถูกให้ก็คือได้รับ ให้จำแบบนี้ครับว่าหลายครั้งเลย passive เนี่ยจะไม่ค่อยตามด้วยคำนามมาติดๆ เพราะว่าสมมุติเราพูดว่า เขาถูกชน เอาไม่เอาดีกว่า เขาถูกต่อยโดยเบิร์ด เราจะไม่พูดว่าเขาถูกต่อยเบิร์ดถูกไหมฮะเขาถูกต่อยโดยเบิร์ดจะมีโดยมากั้นก่อนจะมี by มากั้นดังนั้นหลายครั้งอ่ะ passive จะไม่ได้ตามติดด้วยคำนาม ยกเว้นบางคำศัพท์เท่านั้น ให้จำ be given เป็นข้อยกเว้นแล้วกัน be given ตามด้วยคำนามได้ฮะถ้าได้รับอะไรก็คือสื่อถึงสิ่งนั้น เขียนสิ่งนั้นติด be given ไปได้เลย เช่นบอกว่า scientists were given a $20,000 grant. Grant แปลว่าเงินทุนนะฮะ grant เงินทุน to continue their work เพื่อที่จะทำงานต่อไป นักวิทยาศาสตร์ were given ถูกให้ก็คือได้รับเนาะ ได้รับเงินทุนเนี่ย20,000 dollars นะฮะ เพื่อจะได้ทำงานต่อไป สังเกตฮะ be given หรือ were given เนี่ยตามด้วยคำนามที่เบิร์ตตีกรอบนี้ได้เลยฮะ ลองมาดูโจทย์ของเราใช้ความรู้ 2 เรื่องนี้แหละ ที่ตอบเป็น be given เนี่ยเป็นเพราะว่าเราเจอ keyword คือคำว่า ask that หลัง that เป็น verb เพียว ข้อ A ไม่เพียวผิด B boy เติม s ผิด is ก็ไม่เพียวผิด ตอบเป็นข้อ D dog B เป็น verb เพียวอยู่ตัวเดียวนะฮะ แต่ว่าถ้าเอาชัวร์เนี่ยลองแปลก็ได้ ที่เขาใช้เป็น passive voice เพราะมันแปลว่าได้รับนั่นเองฮะเขาบอก James Smith the head of department หัวหน้าแผนก head แปลว่าหัวหน้าได้ asked that he be given full responsibility. Responsibility แปลว่าหน้าที่ความรับผิดชอบฮะ for approving all proposals. Proposal แปลว่าข้อเสนอนะฮะเขาบอกเจมส์สมิธหัวหน้าแผนกหนึ่งเนี่ยได้ร้องขอนะว่าเขาเนี่ยควรจะได้รับหน้าที่แบบเต็มที่เลยในการอนุมัติข้อเสนอทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดใครมีข้อเสนออะไร เขาสามารถตัดสินได้เลยนะว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ เขาอยากได้อำนาจนี้มาอยู่ในมือแบบเต็มร้อย ลักษณะนั้นเลยตอบเป็นข้อ D dog A B C ไม่ได้เหรอครูเบิร์ตไม่ได้ เพราะว่าความหมายก็ไม่เหมาะ มันจะแปลว่าให้หน้าที่ความรับผิดชอบ A B C เป็น active เนาะมันไม่ได้แปลว่าถูกให้แล้วจะแปลว่าให้เอง คุณเจมส์สมิธเนี่ยให้หน้าที่ความรับผิดชอบสำหรับการอนุมัติ เดี๋ยวนะ ให้หน้าที่เนี่ยรู้เรื่อง แต่ให้ใคร ให้ใครก็ไม่บอกแล้วมันดูขาดขาดอ่ะ ดังนั้น D dog เหมาะกว่า ก็คือได้อยากที่จะได้รับหน้าที่แบบเต็มร้อยเลยในการอนุมัติได้ว่าแผนการใครเนี่ยควรจะผ่านมากที่สุดอะไรแบบนี้ตอบเป็น D dog ฮะ be given ถือว่าท้าทายนะฮะ ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับคำคมวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า the supreme. Supreme แปลว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เป็นไปได้ ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แปลว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วกันนะฮะ ยิ่งใหญ่ที่สุด accomplishment แปลว่าความสำเร็จฮะ accomplishment ความสำเร็จ is to blur the line between work and play เขาบอกว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการทำให้เส้นแบ่งระหว่างการทำงานกับการเล่นเนี่ยมันเบลอๆพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเราสามารถทำให้การทำงานของเรากับการละเล่นเนี่ยมัน overlap ไม่ถึงกับต้องเป็นเรื่องเดียวกัน 100%ก็ได้ แต่มัน overlap กันได้ ค่อนข้างมาก ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วนะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองว่างานก็คืองาน หลายคนอาจจะเครียดแล้วทำได้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเรามองว่างานคือการละเล่นอย่างหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับเล่นเต็มร้อยนะ แต่เป็นการละเล่นอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุข เราจะมีแนวโน้มทำงานนั้นได้ดี การเตรียมตัวสอบ TOEIC ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้ามองว่าเป็นการอ่านหนังสืออาจจะเครียดอาจจะน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดมองว่าเป็นเกมอย่างหนึ่งล่ะ เฮ้ย วันนี้ถ้าเกิดเราทำ50 ข้อได้สำเร็จนะ เราจะให้รางวัลตัวเองเป็นการกินไอติม 1 ก้อน ถ้าเกิดทำได้100ข้อให้ 2 ก้อน ทำติดกันได้เลย 7 วัน เราจะซื้อเสื้อผ้าหรูๆที่เราเล็งเอาไว้นานแล้วอะไรเงี้ย มันก็ดูสนุกขึ้นถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยพยายามทำงานแล้วให้มีการละเล่นให้มีความรักอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ